สำหรับช่วงนี้ครับแฮปปี้คลินิกจากแฮปปี้การเกษตรแชนแนลนะครับ ก่อนอื่นทักทายกันก่อนครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผม หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมารายงานตัวกับพี่กับน้องคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ สำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะ เอาครับ สำหรับมื้อนี้ครับ พาพี่พาน้องมานี่เด้อ นี่ครับผม พื้นที่นาทามนะครับ กุดหัวคนนะครับ พิกัดนี่อยู่บ้านมะค่า ตำบลมะค่า อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ มาเบิ่งนาปีงามๆนะครับ ของพี่น้องป้องปายนะครับ อยู่พื้นที่หม่องนี้เนาะ ไก่ทองคำ 89 ครับพี่น้องครับนี่ อายุได้ 60 กว่ามื้อแล้วครับ เพิ่นก็ได้ทำการหว่านปุ๋ยหมากนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนี่ โอ้ย งามเสมอด้ามดังกันครับพี่น้องครับนี่ งามคักปานหยังครับนี่ ตอนนี้เนาะ อีกบ่กี่มื้อนะครับ กะสิถอกกะสิออกฮวงแล้วครับพี่น้องครับ 2 เดือนกว่าๆแล้วครับ สำหรับไก่ทองคำ 89 ครับพี่น้องครับนี่เนาะ แต่ข้าวงามแบบนี้ครับพี่น้องครับ ก็มีปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับ ให้แก้พอสมควรนะครับ สำหรับชาวนาของเฮาเนาะ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ ช่วงนี้กำลังสิเอาหมากเอาผล ผลปรากฏว่านี่ครับพี่น้องครับนี่ มีโรคชนิดหนึ่งนี่ครับนี่เนาะ มีลักษณะแบบนี้ครับพี่น้องครับนี่ ลักษณะของใบข้าวเนาะ สิเป็นใบขาวๆแบบนี้ครับพี่น้องครับนี่ นี่สำหรับไฮ่นาหม่องนี้นะครับ เพิ่งเริ่มเป็นเนาะครับนี่เนาะ เบิ่งนะครับ เต็มไปเลยครับนี่ นี่อยู่พื้นที่ อยู่แก่อยู่มุมหม่องนี้ครับนี่ นี่ครับพี่น้องครับนี่ ข้าวกำลังสิซอดแบบนี้เนาะ แต่ผลปรากฏว่าเกิดโรคนี้ขึ้นมานะครับเนาะ โอ้ อันตรายพอสมควรนะครับ จุดเริ่มต้นนะครับ ก็สิเป็นลักษณะสีขาวๆแบบนี้ครับ อยู่ใบเนาะ นี่ครับ นี่ นี่คือจุดเริ่มต้นของโรค แต่หลังจากนั้นครับพี่น้องครับนี่ พอถ้าเป็นหลายใบเข้าหลายใบเข้า ผลปรากฏเนี่ยว่านี่ ฟันลงไป ล้มลงไปนี่ครับนี่ ยวบลงไปนี่ครับนี่เนาะ สิเป็นลักษณะแบบนี้ครับนี่ โอ้ อันตรายเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ สำหรับช่วงนี้เนาะ กำลังสิเอาหมากเอาผลนี่ครับนี่เนาะ โอ้ นี่ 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 แล้วช่วงนี้กำลังสิเป็นหลายเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ แม่นเบิดนะครับ นี่ แม่นเบิดนะ เอาบาดที่นี่นะครับ ผมก็สิเด็ดเอาใบที่เป็นโรคทั้งเบิดนะครับ มาให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ได้เห็นกันชัดๆเนาะ ว่าเป็นจังไดแน่นะครับ พร้อมกับเอาใบทั้งเบิดนะครับ ไปฝากเฮียอุดนะครับ พร้อมกับหาวิธีการนะครับ ในการสิป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ ว่าเฮาสิเฮ็ดจังไดแน่เนาะ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างที่ผมบ่ได้เว้าจาให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ได้รับฟังแล้วนะครับ นี่ ข้าวกำลังสิถอกกำลังสิซอดครับพี่น้องครับ เมื่อเจอเหตุการณ์ต่างๆขึ้นมาเนี่ยนะครับ เมื่อเจอเหตุการณ์ต่างๆในลักษณะแบบนี้นะครับชาวนาปวดหัวแล้วครับพี่น้องครับนี่ นี่ครับพี่น้องครับนี่พอถ้าเขาไปเบิ่งทั้งนั้นผลปรากฏว่าโอ้ย ปลาทั้งนั้นเริ่มยวบเริ่มยุบลงแล้วครับพี่น้องครับนี่ โอ้เป็นตาหน่ายคักแน่เนาะ เอาครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการเด็ดเอาใบเข่านะครับทั้งเบิดที่เป็นโรคครับพี่น้องครับนี่ เพื่อสิมาทำการเบิ่งกันชัดๆครับพี่น้องครับนี่โอ้นี่ สำหรับลักษณะของใบเข่านะครับเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ของการเกิดโรคเนาะครับพี่น้องครับนี่ ก็เลยเด็ดมานะครับให้พ่อพี่น้องป้องไปนะครับได้เบิ่งกันชัดๆเนาะ หลังจากนั้นนะครับก็สิได้เอาไปให้เฮียอูดเพิ่นเบิ่งนะครับนี่ครับพี่น้องครับนี่ลักษณะสิเป็นขาวๆแบบนี้นะครับสำหรับใบที่เป็นโรคเนาะ เอาลักษณะของโรคแบบนี้นะครับ สิเป็นโรคหยังนะครับรายละเอียดต่างๆสิเป็นอย่างไรนะครับรวมทั้ง สิมีวิธีการป้องกันแก้ไขจังไดนะครับเดี๋ยวเรารวบรวมใบทั้งเบิดนะครับที่เก็บได้ครั้งนี้นะครับ นี่ครับรวบรวมได้ทั้งเบิดแล้วครับหลังจากนั้นเราไปพบไปพ้อกับเฮียอูดของเราได้เลยครับผมตอนนี้ครับไปครับพี่น้องครับ เอาครับสวัสดีครับเฮียอูดครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับครับผม
ครับผมเฮียครับอย่างที่เฮียได้ดูคลิปไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ครับผม
ตอนนี้นี่เกษตรกรนี่หนักอกหนักใจอย่างมากเลยนะครับระบาดหนักเลยทีเดียวนะครับ
ครับผม
สำหรับลักษณะของโรคนะครับที่เกิดขึ้นกับใบข้าวตอนนี้ครับกำลังเอาหมากเอาผลครับเฮียครับ
ครับผม
ข้าวเป็นอะไรครับเฮียครับแล้วก็มีวิธีการป้องกันแก้ไขอย่างไรครับเฮียครับผม
ครับผม อ๋อได้ครับผมก็จากก่อนที่จะมาทำคลิปนะฮะทางอาจารย์ก็ได้เปิดคลิปให้ดูแล้วนะครับว่าลักษณะของข้าวที่เป็นในคลิปเนี่ยเป็นอะไรเป็นยังไงนะฮะ
ครับ
อันนี้นะฮะเขาเรียกว่าหนอนม้วนใบข้าว
หนอนม้วนใบข้าวเหรอเฮีย
ครับใช่หนอนม้วนใบข้าวเนี่ยคืออาการของมันเนี่ยมันจะอันดับแรกเลยมันจะเอาใบสมมติว่าเป็นใบแบบนี้นะฮะ
ครับ
มันจะห่อใบให้อยู่อย่างนี้เลย
โอ้ใช่ใช่ใช่ห่อ
นะมันจะห่อแบบนี้เลยนะฮะ
อ๋อครับใช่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 ครับ
ห่อแบบนี้ นะมันห่อแบบนี้เสร็จแล้วก็ตัวหนอนนี่พอมันฟักไอตัวไข่พอมันฟักเป็นตัวเสร็จมันจะกินส่วนที่เป็นสีเขียวทั้งหมด
อื
นะไอหนอนตัวนี้นะมันจะกินส่วนที่เขียวทั้งหมดแล้วมันจะเหลือแต่โครงของข้าวแต่ไม่มีใบ
ม ครับ ครับ
มันก็เลยทำให้โครงเหล่านี้นี่แห้ง
ครับ
แห้งแล้วมันจะเป็นสีขาว
อ๋อ
ก็ทำให้ชาวนาเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่าหนอนใบขาว
หนอนใบขาว
ใช่ครับเพราะฉะนั้นหนอนม้วนใบ กับหนอนใบขาวเนี่ยคือหนอนชนิดเดียวกัน
อันเดียวกันไหมเฮีย
อันเดียวกันเลยครับ
อ๋อครับผม
ครับมันจะห่อมาแล้วก็กินอยู่ข้างในหมดเลย
ครับผม
ครับ
ซึ่งก็ทำให้ใบข้าวเสียหายเฮีย
กินเสียหายเยอะมากถ้าระบาดรุนแรงเนี่ยกินถึงขั้นว่าข้าวในยุบลงไปเลย
เออใช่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 บางพื้นที่ยุบลงไปเลย
ครับกินยุบไปเลย ครับกินทุกยอดหมดเลยนะกินรุนแรงมาก
ครับเมื่อใบข้าวไม่สามารถสร้างอาหารเองได้นี่ลำบากเลยนี่เฮีย
ก็ระยะที่หนอนใบขาวหรือหนอนม้วนใบชอบระบาดก็คือในระยะของข้าวตั้งท้อง
ครับ อืม
ข้าวมานในอีสานข้าวมานข้าวภาคกลางก็เรียกข้าวตั้งท้อง
ครับ ครับผม
ในระยะนี้นี่ ใบข้าวเนี่ยสำคัญต่อการเพิ่มผลผลิตสูงมากเพราะฉะนั้นถ้าหนอนมาระบาดช่วงนี้ก็เหมือนโรงงานที่เคยผลิตได้
อืม
100% ก็เหลือผลิตได้แค่
อืม
10% 20% แน่นอนอาหารก็ จะลดลงผลผลิตข้าวก็จะลดลงตามไปด้วย
อ๋อครับเพราะ
ครับ มันจะระบาดข้าวเริ่มตั้งท้องข้าวกำลังจะออกรวงนะช่วงนี้ระบาดเยอะมาก
อืมครับผม
นะครับเรามาดูก่อนว่าไอ้หนอนตัวนี้เนี่ยถ้าเราจุดสังเกตเราจะเจออะไรบ้าง
ครับ
เราจะเจอตรงนั้นเราสมมติเราเข้าไปในทุ่งนาเนี่ยเราจะเจอผีเสื้อ นะหรืออีสานเราเรียกว่าแมงกะบี้
โอแมงกะบี้
ใช่ครับแมงกะบี้หรือผีเสื้อเนี่ยเป็นสีขาวนะครับตัวนี้
มันมาเกี่ยวข้องอะไรกับหนอนเฮีย
ผีเสื้อตัวนี้เนี่ยมันเรียกว่าเป็นหนอนผีเสื้อ ครับมันจะมีผีเสื้อเป็นตัวแม่บินบินมาเสร็จแล้วก็มาวางไข่
อ๋อเป็นแม่
เป็นแม่ตัวหนอน
อ๋อแม่ตัวหนอน
เป็นผีเสื้อหรือแมงกะบี้เนี่ยเรามาวางไข่
ครับผม
แล้วพอตัวหนอนฟักออกมาเป็นตัวจากไข่ฟักเป็นตัวนะฮะ
ครับผม
มันก็กินส่วนที่เป็นสีขาวของใบข้าวทั้งหมดสีเขียวของใบข้าวทั้งหมด
อืม อืมครับ
ครับก็เลยเป็นสีขาวๆเรียกว่าหนอนใบขาวเพราะฉะนั้นถ้าเราไปในแปลงนาเราเจอแมงกะบี้หรือผีเสื้อสีขาว
อืม ครับ ครับ
นั่นแหละเตรียมฉีดยาได้เลยเตรียม
ต้องรีบเลย
รีบเลยหาอะไรป้องกันยาตระกูลป้องกันฆ่าตัวแมงกะบี้ฆ่าตัวบุ้งแล้วก็ยาคุมไข่เราเตรียมใส่ให้หมดเลย
ครับ
ถ้าเราเจอก่อนถ้าเราไปเจอตอนที่มันกินแล้ว
ครับ
ถึงขั้นยุบแล้วนะ
ครับ
อาจจะต้องฉีดทุก7วัน 2-3 รอบ
อืม
เพราะฉะนั้นเน้นการป้องกันก่อนนะ
เน้นการป้องกันไว้ก่อน
ใช่ครับผม
ครับ
ครับแล้วก็จุดสังเกตที่อีกอย่างหนึ่งก็คือแปลงนาที่มีการใส่ปุ๋ยยูเรียเยอะๆนะตระกูลยูเรียเข้มข้นนะ
อื ม ครับ
เยอะๆชอบข้าวทีใส่ยูเรียเยอะๆนะ
ครับ
การระบาดของหนอนใบขาวจะรุนแรงมากขึ้นทวีคูณ
อืมครับ
ครับเยอะมากนี่คือหนอนใบขาวแล้วก็จะได้เห็นรูปในคลิปที่อาจารย์ถ่ายให้ดูนะครับ
ครับ อืม
จะสังเกตดูโหเจอแล้วน่ากลัวมาก
ครับ
ครับน่ากลัวมากเลย
โอ้มันยุบเป็นหย่อมๆเลยเฮีย
ใช่ครับผม
อืม
ครับอันนี้ก็คือ หนอนใบขาวหรือว่าหนอนม้วนใบ
ครับ
นะครับจำหลักการเลยนะครับลดการใช้ยูเรีย ทำข้าวให้ห่างหน่อย
ครับ
นะครับแล้วถ้าเจอแมงกะบี้หรือผีเสื้อมาบินนะรีบฉีดยาเลย
อ๋อครับผมถ้าสมมติเจอแล้วไม่เราไม่ทำอะไรนี่มันจะมีผลยังไงครับเฮีย
ครับผม ครับถ้าเราเจอแมงกะบี้เราเจอการกินของหนอนใบขาวตัวนี้บ้างแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าเราปล่อยไปเฉยๆนะ ใบจะหายหมดเลยแล้วข้าวจะถึงขั้นว่ายุบลงไปเลย
อืม อืม
ครับถึงขั้นว่ายุบลงไปเลยนะรุนแรงมาก
ก็ผลผลิตก็ไม่ได้
โอ้ได้ก็ได้น้อยข้าวกำลังออกรวงมาก็ออกไม่สุดออกนิดนิดหน่อยหน่อยๆ
อ๋อ ครับผม
ครับเพราะว่าไม่มีพลังงานที่ไปเพิ่มในการออกรวงในเพิ่มการสร้างเม็ด
ครับผม
ครับจะเสียหายต่อผลผลิตสูงมาก
ครับผม
เพราะใบข้าวก็ถือเป็นโรงงานผลิตอาหารชั้นดีเลย
ครับผมครับต่อไปมาพูดถึงเรื่องของการป้องกันและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นครับเฮียครับผม
ครับ ได้ครับผมก็ทีนี้เรามาดูหลังจากรู้จักตัวหนอนม้วนใบแล้วนะฮะเรามาดูว่าเราจะใช้การป้องกันกำจัดยังไงบ้าง
ครับผม
นะครับตัวที่เราใช้ในการป้องกันกำจัดเลยตัวแรกก็คือตัว ลิงมาติน
ครับลิงมาตินเฮียพูดถึงเรื่องของทั้งป้องกันและก็การกำจัดใช่ไหม
ลิงมาติน ใช่ครับผม
ครับผม
ครับลิงมาตินเนี่ยต้องเป็นรุ่นฝาแดงด้วยนะฮะเพราะว่ามีหลายฝา นะตัวที่ใช้ผลคือต้องเป็นรุ่นฝาแดง
อืมครับ ครับผม
นะครับตัวนี้ ป้องกันและกำจัดหนอนม้วนใบหรือว่าหนอนใบขาวโดยเฉพาะเลย
อืม ครับผมครับ
ครับแล้วนอกจากนั้นยังได้หนอนพวกหนอนกัดกินใบทุกชนิด
อืม
นะครับเป็นชนิดดูดซึม
ครับ
นะตัวลิงมาติน
ลิงมาติน
ครับผมครับ
ครับผมครับ
ตัวที่สองก็จะจับบวกเข้ากับตัวต้าทินน่า
ตราทิน่า
ครับต้าทินน่าตัวนี้มาเพื่อป้องกันฆ่าแมงกะบี้โดยเฉพาะเลย
อ๋อครับตัวแม่เขา
ครับเพราะว่ามันจะมีแม่ตัวแม่เขาตัวแม่บินนะฮะถ้าเราไม่ฆ่าเนี่ยมันก็จะวางไข่ไปเรื่อยๆ
ครับผม ครับ เออ
เราจะต้องใช้ตาทินน่านะ ช่วยในการฆ่าตัวผีเสื้อหรือตัวแมงกะบี้หรือตัวแม่บินทีนี้นอกจากฆ่าแมงกะบี้ได้เรายังไปฆ่าเสริมฤทธิ์ฆ่าหนอนพวกตัวกัดกินใบทั่วๆไปด้วยนะครับนี่คือตัวต้าทินน่า
ผม อืมครับ ครับผม
นะครับผม ส่วนตัวถัดไปก็จะเป็นตัวอวันกาศ
ครับผม
นะครับเป็นตัวที่ทำให้เนื้อยาเนี่ยมันเข้าเนื้อกันได้ดี
ครับ
พอเข้าเนื้อกันได้ดีนี่เกิดจากตัวนี้มันแก้น้ำกระด้างนะครับแล้วก็ปรับสภาพน้ำแล้วก็เป็นตัวแพร่กระจายไป
อืม ครับ
ทำให้เนื้อยาเนี่ยเข้าไปสู่พืชได้เร็วขึ้นแล้วหนอนกัดกินก็โดนตัวยาเข้าไปด้วย
ครับ
นี่คือตัวอาวอนกาด
อวันกาดนะครับ
ครับอาวอนกาดนะครับนะฮะ
ครับผมครับ
นี่คือ3ตัวที่ช่วยในการป้องกันแล้วก็กำจัด ครับแต่ว่าถ้าเขตไหนที่มีการระบาดรุนแรงอย่างตอนนี้ของเขตของตำบลมะค่าเขตบ้านอาจารย์นะฮะ
ครับ
ถือว่าระบาดรุนแรงมากเราจะใส่ยาคุมไข่หนอนไปด้วย
คุมไข่หนอน
นะฮะคุมไข่หนอนชื่อตัวเอสรอนนะเพราะเอิญยังไม่ได้ติดมานะฮะเป็นตัวคุมไข่โดยเฉพาะเลย
ครับผม ครับผม
นะนั้นเดี๋ยวจะพูดถึงในครั้งต่อไป
ครับ
ครับเพราะฉะนั้น3ตัวนี้เราจะต้องบวกพร้อมกันเลยครับลิงมาติน
ครับ ครับ
นะฮะบวกเข้ากับตาทินน่า
ครับ
แล้วก็บวกเข้ากับออนการ
ครับผม
นะครับสำหรับท่านใดที่โดนระบาดรุนแรงแล้วหรือว่าอยากจะบำรุงใบไปด้วยในตัวเลยเพราะว่าเกิดใบเกิดความเสียหายจากหนอนม้วนใบนะครับ
ครับผม
เราก็จะแนะนำตัวปุ๋ยน้ำนาเชอร์
ปุ๋ยน้ำนาเชอร์เหรอเฮีย
ครับนะปุ๋ยน้ำนาเชอร์นะครับตัวนี้นะ
เอา เอามีตั้ง เอาครับมีหลายสูตรเฮีย
ปุ๋ยน้ำ มีอยู่3สูตรสูตรเร่งต้นเร่งต้นเร่งใบ
ครับ ครับ
ก็จะเป็นตัวฝาสีเขียวนะฮะนาเชอร์ฝาเขียว
ครับ
ครับส่วนแล้วเร่งแตกกอข้าวตั้งท้องเราจะใช้เป็นฝาแดง
ครับ
นะฮะนาเชอร์ฝาแดงส่วนจะเอาหมากเอาผลเพิ่มน้ำหนักเนื้อแน่นน้ำหนักดีต้องเป็นฝาสีน้ำเงิน
ครับ
นะครับมีฝาเพราะฉะนั้นหนอนใบขาวของเราถ้าระบาดในช่วงข้าวตั้งท้องซึ่งเป็นช่วงที่มีการระบาดเยอะที่สุด
ครับ
เราจะแนะนำให้ใช้ลิงมาตินบวกตาทินน่า บวกกับตัวนาเชอร์พี
นาเชอร์พี
ครับฝาสีแดง
ฝาสีแดงครับ
ครับตัวนี้จะช่วยทำให้บำรุงใบแล้วก็เกิดการสะสมอาหารในเพื่อการตั้งท้อง
ครับ
นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราให้บวกไปก็คือเป็นตัวอูเมสตีมผงสีแดง
อูเมสตีม
ครับสีอื่นไม่ได้นะต้องเป็นผงสีแดงเท่านั้น
ครับผม
นะครับตัวนี้จะกระตุ้นการกินอาหารของพืช
ครับ ครับ
กระตุ้นการสร้างฮอร์โมน เรียกว่า growth hormone ทุกชนิดในนาข้าว
ครับผม
หรือในพืชเลยนะตัวนี้สำคัญมาก
ครับผม
ครับใช้บวกกันเข้าไปหมดทั้งหมดในบวกพร้อมกันทีเดียวเลยไม่ต้องแยกฉีดนะฮะ
ครับผม ครับ
เพราะเรามีตัวอาวอนกาดช่วยในการเสริมประสานให้เข้าเนื้อกันได้ดีอยู่แล้ว
ครับผม
ครับผม
เอานี่ครับมาตั้งใกล้ๆกันครับเฮียครับได้เห็นกันชัดๆเนาะเฮียครับสรุปแล้วอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผมครับ ได้ครับผม ก็มาเพื่อความชัดเจนนะแยกออกมาจากชั้นเลย
ครับ ครับ
นะถ้ามีการระบาดถ้าเจอการระบาดของหนอนม้วนใบข้าว
ครับ
นะฮะแล้วก็เจอแม่ผีเสื้อ
ครับ
นะครับเรียกว่าแมงกะบี้นะแล้วเราอยากจะบำรุงพร้อมกันเลยเนี่ยเราจะใช้อะไรยังไงบ้าง
ครับ ครับ ครับผม
นะมาสรุปเพื่อเห็นชัดๆตัวแรกเลย
ครับ
ลิงมาติน
ครับผม
นะต้องเป็นฝาแดงเท่านั้น
ครับ
นะฝาสีอื่นไม่ได้
ครับ
นะครับอัตราการใช้สำหรับลิงมาตินคือ30 ซีซี ต่อน้ำ20 ลิตร
30 ซีซีต่อน้ำ20
ครับต่อน้ำ
ลิตร
ใช่ครับ30 ซีซี
ครับผม
บวกเข้ากับตัวฆ่าแมงบินแมงกะบี้ต้าทินน่า
ครับ
นะ30 ซีซีเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย 30 ซีซีครับ
ตัว ครับผม
ต่อน้ำ20ลิตร
ต่อน้ำ20 ลิตรครับ
ครับ
แล้วก็บวกเข้ากับปุ๋ยน้ำนาเชอร์พีฝาสีแดง
ครับผม
นาเชอร์พีฝาสีแดงที่40 ซีซี
40 ซีซี
ครับต่อน้ำ20 ลิตร
ครับ
แล้วก็ตัวอูเมสตีมครึ่งช้อนนะเขาจะมีช้อนมาให้ด้วย
ครึ่งช้อน
นะครึ่งช้อนนะต่อน้ำ20 ลิตร
ครับผม
นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายที่เราใส่ไปก็คือตัว อาวอนกาด
ครับอวอนการ์ด
ตัวแก้น้ำกระด้างปรับสภาพน้ำทำให้เนื้อยาทั้ง 3-4 ตัวนี้เข้าเนื้อกันได้ดี ครับแล้วก็แพร่กระจายไปในตัวเลย
ครับ ครับผม
ประสิทธิภาพสูงจากประเทศเยอรมันนะอาวอนกาดใช้เพียง 5 ซีซี
อวันการ์ด 5 ซีซีเท่านั้น
ต่อน้ำ20 ลิตร
ครับสรุปแล้วยาทั้งหมด5ตัวนี้นี่
ครับ
เอาไป ผสมรวมกัน
ครับผม ฉีดในครั้งเดียวเลยครับไม่ต้องแยกฉีดว่าฉีดยาบ้งทีฉีดฮอร์โมนทีไม่ต้องฮะเราฉีดผสมกันฉีดครั้งเดียวได้เลยครับผม
ครับ ครั้งเดียวได้เลยนะครับ
ครับผม
ครับผม
ครับ
เอาครับเฮียครับสำหรับท่านใดที่มีความสนใจนะครับอยากจะได้ ยาชุดนี้นะครับไปทำการป้องกันและก็รักษาโรคข้าวนะครับเราได้พูดคุยกันไปแล้วต้องทำไงครับเฮียครับผม
ครับก็ติดต่อมาที่ แฮปปี้การเกษตร Channel
ครับ
ของอาจารย์ขวัญชัยนะครับในช่องทางYouTube
ครับ
นะครับ แล้วก็รวมพลคนทำนาทางช่อง Line ID แล้วก็ที่หน้าร้านไทยเจริญพาณิชย์อำเภอของชัยกาฬสินธุ์ครับผม
ครับผม
ครับ
ครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอขอบพระคุณเฮียอู๊ดเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวครับ ขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับยังครับขอบคุณครับครับผม
ครับครับครับพ่อพี่น้องครับนี่ครับสำหรับท่านใดที่มีความสนใจนะครับสำหรับโรคข้าวนะครับที่เขาบอกจากันไปแล้วนะครับสำหรับตัวยาและก็ประสิทธิภาพและก็อัตราส่วนในการใช้นะครับก็ติดต่อกันมากกันแล้วกันนะครับ 0899428684 ทั้ง ID Line แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับ อีกครั้งหนึ่งครับ 0899428684 นะครับผมครับสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมกับเฮียอูดนะครับ พร้อมกับทีมงานแฮปปี้การเกษตรชาแนลนะครับขอลาพาจากพี่น้องปองไปไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมนี่ครับผม บุ้ยนี่ครับนี่ตัวกำจัดหนอนม้วนใบครับพี่น้องครับ